สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวง ของความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ 3ถ้วย 10เหรียญ 2ไม้ Eight of Swords 5ถ้วย Page of Pentacles 9ไม้ The Empress King of Pentacles และ Eight of Pentacles โอเคค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ใบแรกไพ่พลังงานของคุณนะคือ3ถ้วย3ถ้วยมันเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยความเข้าใจกันนะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาใครคนนี้ที่คุณเจอนะคะเป็นคนที่ถูกใจคุณนะเป็นคนที่คุณคบอย่างเปิดเผยนะคะ หรือเป็นคนที่คุณเจอในงานแบบเหมือนเป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆนะคนคนนี้เขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณนะเมื่อคุณเจอเขามันเหมือน รักแรกพบนะมันได้ถูกใจกันนะคะ คุณตามมาด้วย10เหรียญนะอย่างที่ Mika บอกนะคะคนคนนี้เมื่อเข้ามาแล้วเมื่อคุณได้คบเขาแล้วนะทำให้คุณมีความสุขมันเหมือนกับว่าทางด้าน การงานก็มั่นคงนะทางด้านความรักก็แฮปปี้นะคะที่ผ่านมาเนาะสองไม้เข้ามา ใครคนนี้เขาเป็นคนไกลนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนเพิ่งเลิกราจากความสัมพันธ์เดิมของเขามานะ มันเหมือนเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือว่าเพิ่งหย่าร้างนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ เกณฑ์ความรักนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ถ้าได้เจอกับคนคนนี้นะคะ แต่คุณมี Eight of Swords เข้ามาพร้อมกับ 5 ถ้วยนะคะ มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าในเดือนนี้ อาจจะมีปัญหากันได้นะ กับคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาให้เกิดการทะเลาะกัน เกิดความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามันมีเรื่องที่คุยกันแล้วมันขัดอกขัดใจกันนะ มันก็เลยทำให้รู้สึกนอย รู้สึกที่จะ ไม่อยากคุยกันเนาะ งอนให้กันอะไรประมาณนี้นะคะ 5 ถ้วยตามเข้ามาเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับเป็นการงอนกันน่ะ เป็นการที่แบบยังไม่อยากคุยด้วยนะ อยากอยู่ตัวคนเดียว รู้สึกว่า นอย รู้สึกเครียดๆนิดนึงนะคะ ในความรักครั้งนี้นะ ในความรักในเดือนนี้นะคะ Page of Pentacles เข้ามา Nine of Swords เข้ามา Page of Pentacles เข้ามาก็คือว่าคนคนนี้ที่คุณได้เจอเขา เขาเป็นคนที่คุณถูกใจเขา คุณรู้สึกชอบตั้งแต่แรกเห็นนะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่บุคลิกดี ฉลาด นิสัยดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนเรียบง่ายนะ เป็นคนเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ คบกับเขาคนนี้คุณอาจจะเต็มไปด้วยความหวาดระแวงนะ เพราะว่า ตัวเขาอาจจะ มีคนคุยด้วยเยอะ มีเพื่อนเยอะ หรือว่ามีคนเข้ามาหาเขาเยอะนะคะ เพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ friendly เป็นคนที่คุยสนุก เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ เก้าไม้ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ อย่างที่บอกนะคะ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งที่ยังตกลงกันไม่ได้ ที่เคลียร์กันไม่ได้ ที่คุยกันไม่ได้ คุยกันทีไรจะเกิดปัญหาได้ทะเลาะกัน ทุกครั้งไปนะ ปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่ ยังคงวนเวียนอยู่คู่ของคุณนะคะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการต้องปรับตัวเข้าหาเขานะ ในปัญหานี้ในเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันนะ แต่คุณก็พร้อมที่จะเหน็ดเหนื่อยนะ ยังไงแล้วคุณสู้ไม่ถอยนะ คุณไม่ปล่อยมือจากเขาง่ายๆแน่นอนนะคะ The Empress The Empress เข้ามาตอกย้ำนะ ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นความรักที่ถูกใจคุณ คนคนนี้ถูกใจคุณ เมื่อพบเขาแล้วได้คบเขาแล้วคุณรู้สึกมีความสุขนะคะ คุณรู้สึกว่า เป็นคนที่ใช่อ่ะ เป็นคนที่คุณค้นหามานาน เป็นคนที่คุณรอมานานนะ แล้วมันก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในความรักนะคะ ถ้ามี The Empress ขึ้นมานะ และอย่างที่ Mika บอกนะคะ ว่าเดือนนี้คุณจะ มีการงอนกัน มีทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ ที่มี Eight of Swords กับ ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ แต่คุณมี The Empress ขึ้นมาแล้วนะ คุณจะได้ดีกัน คุณจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาได้พูดคุยกัน ได้มา happy ความรักสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ King of Pentacles ยังไงแล้วเขายังคงมีความรักที่มั่นคงกับคุณนะ คนคนนี้เขามีความพร้อมในทุกด้านหน้าที่การงาน การศึกษานะคะ แล้วก็เริ่มมีความมั่นคงใน ด้านฐานะนะ เขาก็เริ่มมีความมั่นคงขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ คนคนนี้มีความพร้อมนะ ถ้าคุณได้คบกับเขาก็เหมือนกับว่า มันพร้อมในทุกๆด้านแล้วล่ะ อาจจะขาดแค่ไอ้ความไม่เข้าใจกัน หรือว่าการปรับทัศนคติ ให้ ความรักมันราบรื่นขึ้น แล้วก็ มันจะได้ไม่มีข้อที่ขัดแย้งกันนะคะ Eight of Pentacles เข้ามา ค่ะ เข้ามาตอกย้ำนะว่าสิ่งที่โกรธกัน สิ่งที่ไม่เข้าใจกันนะ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนกับว่า ปัญหาต่างๆจะถูกสะสางนะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะคะ แนวโน้มเกณฑ์ความรักสดใสราบรื่นนะ ยังไงแล้วนะคะสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ โดยสรุปโดยรวมนะ ใครคนนี้ที่คุณคบอยู่ที่คุณดิวอยู่นะ เป็นคนที่คุณถูกใจ เป็นคนที่ คุณอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกมีความสุข เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ตรงกับสเปคของคุณนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวให้ทะเลาะกันบ้าง ให้งอนกันเกิดขึ้นนะคะ ภายในเดือนนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณกับเขาก็จะได้กลับมาคืนดีกัน ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มันก็ทำให้ความรักกลับมาสดใส happy ending ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ยังไง Mika ก็ขอให้ผู้ที่เกิดวันอังคารโชคดีในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ